แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 8 เมษายน 2566 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้พิการนะคะ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลายคนยังสงสัยว่าการรับเงินเพิ่มพิเศษ ผู้พิการ 200 บาทที่ก่อนหน้านั้น มีโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และรับทุกวันที่ 22 ของเดือนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ยังคงได้รับเงินเหมือนเดิมหรือไม่ หรือโอนผ่านบัญชีทางไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และได้ทำการยืนยันตัวตนผ่านสำเร็จแล้วนะคะ จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทต่อเดือน โดยรัฐจะโอนเงิน 200 บาทเข้าบัญชีธนาคารที่มีพร้อมเพย์นั่นก็คือผูกกับเลข 13 หลักบัตรประจำตัวประชาชนของผู้พิการ โดยจะโอนให้ในทุกวันที่ 22 ของเดือน ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 22 เมษายน 2566 นี้นะคะ ส่วนในกรณีที่ผู้พิการยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ของตนเอง เมื่อถึงวันจ่ายเงินทางคลังจะเก็บเงินส่วนนี้ไว้ให้นะคะ จนกว่าจะผูกพร้อมเพย์สำเร็จแล้วให้รอรับเงินในรอบต่อไปนะคะ ผู้พิการที่มีบัตรรายเก่าที่ไม่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ จะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการรับเงินพิเศษนี้ ตั้งแต่รอบของเดือนเมษายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ อย่าลืมนะคะว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทัน ยังคงเก็บเงินไว้ให้ เงินผู้พิการ 200 บาทของผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จก่อนวันจ่ายเงิน ถ้ายังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เงิน 200 บาท ก็จะถูกเก็บไว้จนกว่าจะมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จ จากนั้นผู้มีสิทธิ์ก็รอรับในรอบต่อไปได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าวนะคะ